รออีกหนึ่งกระชัง ได้เยอะอยู่ ได้ เทียบเลย เออได้เยอะเลย โอ้โห สามกิโลได้มั้งเนี่ย ท้ายก็ได้เยอะอยู่ โอ้โหจะปลาตัวใหญ่ ปลาช่อน สรุปบทสรุปสุดท้ายมีแต่ตัวอ้วนเลยปลาวันนี้ ปลาหมอก็อ้วนนะ ปลาหมอปลานิล ปลาช่อนปลาช่อนตั้งสามตัวนะ อืม ได้ท่านผู้ชมได้เยอะอยู่นี่ เห็นเลยจ่าๆเลย เหมือนจะไม่ได้ สรุปแล้วได้แล้ว ครับ โอ้ปลาชะโด
ไปชิโบ
ปลาชะโดปลานิล ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม โอ้แล้วก็ไปมัดไว้อย่างนั้น ได้อยู่เรื่อยเลยปลาชะโดนะแสดงว่ามันก็มันก็มีเยอะนะ
เย้
รวมกัน
ได้สองโล
กลับบ้านละสองกิโล
สองโล
โอ้ได้เจอแล้วโอเค ปลาตัวใหญ่มาแล้วโอ้มีแต่หัว
มีแต่หัว
โอ้ปลาผอม
ของ
เอ้ยใหญ่ มันเลยอะไรท่านผู้ชม โอ้โหใหญ่ได้ยังไง โอ้โห อย่างกับงู อย่างกับงูเลย ช่อนปลาช่อน อ๋อนี่ ได้แล้ว <laughs> นี่ท่านผู้ชม เห็นเลยนะว่าสวยๆอย่างเงี้ยครับ นี่ได้เยอะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมโอเค ขอบคุณครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยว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 อันนั้นไว้หน่อยเออนี่ฮะท่านผู้ชมนี่ เต็มเลยครับท่านผู้ชมโอเค เออยกนานมัน <laughs> เออท่านผู้ชมดูให้สวยๆนะนี่โอ้ยปลาไม่ได้เข้ายอนะครับเนี่ยอยู่นอกยอ มันคุดลงดินโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เต็มมือเลยครับเต็มสองมือเลย เอ๊ะจับได้ยังไงอ่ะ
มันมีแต่มันอยู่ใต้ในหลุมที่รถแมคโครตักไง
มือเปล่าๆท่านผู้ชมอุ้ยมันมีจริงปลานะท่านผู้ชมมีจริง ตัวที่สอง โอ้โห
เล่นข้างในเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
นี่ไหม
นี่ฮะท่านผู้ชม ได้แล้ว เกือบจะไม่ได้ปลา มาทำคะแนนตอนสุดท้าย มาแล้วท่านผู้ชม ปลาตัวใหญ่เลย นี่มาอีกแล้ว จับกลุ่มแล้วจะกลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชม
ยัง
เอ้ายังอะไรมืดแล้วนะ นี่เหรอโอ้ย
แล้วได
วันนี้สะใจตัวใหญ่มาก
้ โล
ท่านผู้ชม นี่นะเอา เอาไปต้มเย็นนี้ โอ้ปลาชะโด
ไปชโด
ปลาชะโดปลานิล มีตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม โอ้แล้วก็ไปมัดไว้อย่างนั้น ได้อยู่เรื่อยเลยปลาชะโดนะแสดงว่ามันก็มันก็มีเยอะนะ
เออ
โอ้ รวมกัน
ได้สองโล
กลับบ้านแล้วสองกิโล
สองโล
โอ้ได้เจอแล้วโอเค อืมเจอแล้ว นี่ไม่โง่จังว่าปลาเหรอ <laughs> แล้วท่านผู้ชมนี่ ได้ต้มละก็ยังได้อยู่ ได้อยู่อ๋อแต่ตัวไม่เล็กไอตัวไม่ใหญ่เยอะเพิ่งจะได้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ ไปดูกระชังก่อน โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย โอ้ได้เยอะอยู่ มีปลาช่อนด้วย เนี่ยผลงานเอาไปเก็บหลายรอบแล้ว เต็มหมดแล้ว
ให้แม่บ้านทำ
เอออู้ยท่านผู้ชม วันนี้ถือว่าโอ้โห โอ้โหซุปเปอร์เฮงเลยวันนี้ โอ้ยเรามาช้า ได้ไปก่อนเลย โอ้โหหลายกิโลเลย โอ้ปลานิลทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ อืมปลานิลมีตัวบิ๊กๆท่านผู้ชม สุดยอด โอ้วันนี้ เต็มเต็มเลยเต็มเต็มที่ท่านผู้ชม ย้ายที่แล้ว โอ้โห ดูเนี่ยปลา ดูให้เต็มตาเลยท่านผู้ชม ได้เยอะมาก โอ้โห ตัวใหญ่เริ่มเลย ได้เยอะได้เยอะเดี๋ยวย้ายที่ฮะย้ายลงข้างล่างครับ